คิดยังมีหยุดคิด แต่หากจะให้คิดปิด ปิดไม่ให้คิดถึงไม่มีทาง เรานึกถึงเหตุการณ์ตอนที่รักกัน มันยังอินในหัวใจ บอกตัวเองลืมเขาสักทีแล้วมีใหม่ แต่ทำไมใจมันไม่ตามใจ วนเวียนไปแต่รักเธอ เปลี่ยนตัวเองใหม่เป็นคนละคนแต่เปลี่ยนยังไงทำไม รักยังอยู่เหมือนเดิม โอ้ รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง โอ้ รักจะอยู่ตรงนี้ อยู่อย่างนี้ ได้ยินไหม รักเธอมาแค่ไหน ได้ยินไหม เข้าใจไหม รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง
น้ำมาแม่น้ำ น้ำบ่เย็น
โอ้ย
ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า
โอ้
โอ้แสบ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 
โอ้
โอ้ย โอ้ไม่ได้ร้องนานนะครับขออภัยด้วยนะครับ สนุกสนานนะครับนะเรียกเสียงหัว หัวเราะนะครับกับทุกท่านนะได้เนาะพอสมควรนะครับ ถ้าผิดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับคุณเลยนะครับ
คุณยายรักแป้งร่ำถุง
คุณยายรักแป้งร่ำถุงทองออมเงินนะครับต่อยอดมาอีกหนึ่งร้อยล้านบาทนะครับขออนุโมทนาสาธุนะครับ โอ้ยใครร้องเพลงพิชิโร่ได้เนี่ยไม่ธรรมดาด้วย เสียงปี๊ดเลยนะครับ
วิทยามามี
เมื่อกี้บอกมีคนบอกว่าน้ำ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 ไม่มีมาเลยน้ำน้ำ
ขอชื่อนามสกุลด้วยครับ
น้ำไม่เย็นนะครับ น้ำน้ำไม่ต้องแช่นะมา
เสือ
เสือ
น้ำ ไอ้บ้านลืมแล้ว
เพลงอะไรผู้สูงอายุ
ล่องเรือหารัก
ร้องไปแล้ว
โอ้ร้องแล้ว
เอาอีกเอาอีก อืม
อ่ะเพลงรำลึกเพลงเก่าๆนะครับนะ
พี่รถเอาน้ำเย็นหรือไม่เย็น
ขอน้ำเขียวสักขวดอยากกินน้ำเขียวมองมาหลายวันแล้วเนี่ยไม่กิน
พี่ชิโร่หรือสอนเพชร
รักเขา
ถามว่ารักแค่ไหน นับเม็ดทรายทั้งทะเลก็รู้ ลมหายใจ ที่มีอยู่ คือความคิดถึงจากฉัน ถามจะเจ็บแค่ไหน หากเธอไปรักใครสักคน ลองนับดูสายฝนนั้น นั่นคือน้ำตาจากใจ อยากจะรู้ก็เลยอยากให้เห็น ก่อนจะทำร้ายกันกว่านี้ เพราะโลกนี้มีเธอเพียงคนเดียว ฉันจึงเสียเธอไม่ได้ ถ้าเธออยากทำร้ายก็เชิญ แต่อย่าเดินหนีไปจากฉัน นึกเสียว่าสงสารอย่าหลงทัน ด้วยการลาจากเบาๆพี่เรียกพี่ได้ไหมเขาบอกว่าจะโอนมา เรียกพี่ได้ไหมเสรีรุ่งสว่าง
เตรียมโอน
วันนี้คุณ คุณ
นะครับก็มีต่อยอดมา คุณรัตนาสิรินะครับ เสาะซิ่วนะครับ เสาะซิ่วนะครับ เสาะซิ่วนะครับอ่านผิดขออภัยนะครับต่อยอดผ่านพี่นวัดสุนันท์ชาแนลมาอีกสามร้อยล้านบาทนะครับขออนุโมทนาสาธุนะครับ
สาธุ
นะครับ ยังอยากฟังต่อไหมครับน้องไม่มีสิทธิ์ค่ะ คุณสุทินจ้า